Ultimate.
ให้หนีสักที
Enemy has been
เออสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ นี่กลับมาแล้วครับใน Rov แรงนรกครับ คลิปนี้ผมจะเล่นลาวิล ให้ดูนะว่าเล่นลาวิลในแรงนรกมันลำบากขนาดไหน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อาจจะไม่ลำบากก็ได้นะที่ผมลองเล่นมาสองสามตาก่อนอัดคลิปเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้พวกไอเทมแล้วก็ rune อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้ท้ายคลิปโอเคไหมเดี๋ยวไปลองดูกัน เฮ้ยผมเจอเอลสูนี่ว่ะ ต้องยิงโดนด้วยโอ้โหสองนัดแล้วเกินยิงเกินเกินไปแล้ว เอ้ยยืนให้ยิงเลยขออีกนัดหนึ่งได้ไหม อีกนัดหนึ่งจะตายแล้วเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ ช่วยเพื่อนดีกว่า
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ดึงมาดึงมา
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
First blood first blood มาแล้ว
First blood.
โอ้
first blood แล้ว
ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้
ดึงมาโอ้โหเพื่อน มันอยู่ทางซ้ายเพื่อนดึงกลาง ดึงมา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 โอ้ยอย่าเพิ่งดึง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  ชิบหายและชิบหายแล้ว
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
หายแล้วโอ้ย กด skill สองทันนะเกือบตาย
skill ultimate พร้อมแล้ว
อีกกี้มาอีกกี้มาอ้าวมันไม่เดินในแม่น้ำมาเพื่อน โอ้ยโดนด้ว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 ย
An enemy has been defeated.
ตายไหมตายไหมต้องมีคนตาย
skill สอง ยังไม่พร้อม
ใครตายไปวะเมื่อกี้หน้าตายดึงมาเร็วดึงมาเร็ว เก็บเก็บเลือดหลังป้อมกันเดี๋ยวตาย โดนไหม ทุกคนว่าโดนไหม <laughs> โดนด้วย
ระวังนะ
ช่วยหน่อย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 
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
มังกรก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้
An enemy has been defeated.
เอ้ยมังกรเอามังกรก่อน มังกรสำคัญนะเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้คิวอ่ะไม่เป็นไรได้ละ
Has been defeated.
เกือบโดนล้านเนี่ยคิดไปเองป่าวะพอเปลี่ยนรหัสแล้วทำไมมันเล่นง่ายๆพออยู่รหัสตัวเองแม่งเล่นยากชิบ
คิวเลน
เอาให้นัก
หาย ปรับแดงแน่ๆทุกคน
วิ่งหนีสักที
โดนไหม เฮ้ยโดนด้วยโดนอีกแล้วแสบปากว่ะดมยาดมเมื่อกี้
ระวังนะ
ทำไงดีอะ แสบปาก
เทพจริงเลยเรา
มา เอ้ยทำไมไม่เป็นไรเลย อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเออ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขออีกขออีกตัว
An ally has been defeated.
double kill
Double kill.
ไก่ทอดผัดไอทำผัดกะเพราเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลอยเข้าหน้าต่างมาแสบจมูกชิบหาย ไปหน่อยแก๊กแก๊กไปหน่อยเพื่อน เอาแล้ว
เอาให้นัก
เอาโหนึกว่ายิงโดนเอ้ยนึกว่าดึงโดนยิงโดนอะไร เอาแก๊กเดี๋ยวสู้มาได้ไหมโอ้มามาสี่ตัวระวังระวัง โอ้โดนด้วยโอ้หลบไม่ทัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มัวแต่มองคิวเลนอยู่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ระวังนะ
โอ้โหดึงโคตรแม่น โดนคีบ
An ally has been defeated.
ตาย เอ้ยไม่ตาย
เอาให้นัก
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วชีวิต
รวมตัว
ก็มาดิครับ
เออเสียงใหม่เสียงใหม่
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้
เลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ต้องกลับบ้านก่อนแล้ว เริ่มไม่ ปลอดภัย
An enemy has been defeated.
ดีมาก
คอแห้งว่ะพูดเยอะ กินน้ำก่อน ใครชอบกินอยู่บ้านใครชอบกิน
ฝากดูแลป้อมด้วยป้อมเลนกลาง
ล่าสุดคน
โคลา
ของเราถูก
ที่แหยมกับข้า
เป๊
โจมตี
ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเฮ้ย
ปซี่อะไรเงี้ย
หยุดวิ่งหนีสักที
เฮ้ยป้อมยังอยู่อีกนิดเดียวเองเหลือไว้ไหมวะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอ๊ะฟาร์มไปไหนวะใครเป็นฟาร์มเนี่ยตอนโอนทอน
An ally has been defeated.
ฟาร์มไม่อยู่บ้านเลยฟาร์มไปล่างดีกว่าน่าจะได้คิวเฮ้ย เกือบตายเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบังให้ก่อนบังให้ก่อนบังให้ก่อนอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม้ตี
โอ มันมาไม่สุดมาไม่สุดมันติดป้อมอยู่ในป่าใช่ไหมอยู่ในป่าใช่ไหม ป่าใช่ไหม
รวมตัว
ระยะนี้โดนแน่นอนไม่ต้องสืบ
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ต้องโดนแล้วล่ะอ่าโดนไหมโอ้ยังแม่นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเอลสูแม่งแอบป่า ทีมเราไม่ไหวแล้วเนี่ยไล่หรอ
ต้องการกำลังเสริม
ระวังนะ
เออตึงจัด
An enemy has been defeated.
เอ้ยไปดึง ไปดึง
An ally has been defeated.
แย่งนกเขาไปอะแทนที่จะเก็บไว้ดึงคนอื่นนะปล่อยไปก็ได้นกตัวเดียว
Enemy double kill.
เพิ่งรู้เหรอล่างยับมากครับเพิ่งรู้ยับนานแล้วพ่อหนุ่มเพื่อนไม่ช่วยเลยเนี่ยตอนแรกก็ว่าเล่นง่ายแต่หลังๆแล้วกลับมาสู่โหมดแรงนรกอีกแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เทพจริงๆ
นี่ยิงลาวิวเนี่ยยิงสุ่มๆไปเถอะเดี๋ยวก็โดนเล็งดีๆ โห ไม่น่าไหว
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
ตายตายหนีก่อนวิ่งหนีวิ่งหนี
Onslaught. An ally has been defeated.
เฮ้ยคิวเลนมา
An enemy has been
ผมน่าจะเงิน เยอะสุดในทีมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อยากจะเชื่อ
defeated.
โห
Enemy double kill.
เงินเยอะสุดในทีมจริงด้วยเนี่ย
Enemy triple kill.
แต่ทีมไม่ไหวอยู่ดี แบกคนเดียวไม่ไหว ฉันมันกำลังจะตาย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ใช่ผิดเพลงผิดเพลงอันนั้น อันนั้นชื่อเพลง ชื่อเพลงอะไรวะ ช่างมันเถอะจำไม่ได้ จะไหวไหมเนี่ยโอ้เอ
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
เอฟ เคแล้วอ่ะ เซอร์ฟิส เอ เอฟ เค ไปแล้ว ไม่เล่นแล้วเนี่ยโดนแน่
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
คิวเลนต้องโดน โอ้ อ๋อลืมมองเนี่ย
You have been defeated.
แยกไปคนเดียวก็โดนตักดิคิดดิอ๋อ
Enemy onslaught.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เขากำลังหมายถึงอะไรนะ โดนดักเออ ใช่แยกไปคนเดียวก็โดนดักสิครับ โอ้คิวเลนเงินหกพันแล้วผมนี่เงินเฉลี่ยกับที่สองฝั่งนู้นเลยนะเอาอะไรไปกันก่อน ตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Enemy bloodbath.
เก้านาทีป้อมโลนชิบหายเลยเดี๋ยวแมงดันป้อมเนียนๆอีก
เคลียร์เลนก่อน
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร
Shut down.
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหไม่ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เออต้องงี้
Have been defeated. An enemy has been defeated.
นึกว่าจะไม่ได้แล้ว ยังไงก็แย่อย่างนี้นะ
Enemy dominated.
โดนโดนโดนไปไหนแล้วโดนโดนโดนดึงมา
Shut down.
ตายไหม ตาย
Your tower has been destroyed.
ยิงขนาดนี้ไม่ตายก็แปลก
Double kill.
สุดยอด
เลี้ยงไม่โต เปลี่ยนละเปิดคลิปมาบอกว่า เปลี่ยนรหัสเล่นง่ายแม่งไม่จริงเลยแม่งก็แพ้เหมือนเดิมเลยแรงนรกเนี่ย เฮ้ยหลบไปก่อนโอ้โหบังพอดีเลย
An ally has been defeated.
มันมีเกิดไหมเนี่ยไม่มี
An enemy has been defeated.
แต่ญาติมันมาแล้วญาติมาแล้วญาติมาแล้วญาติมาแล้ว
ถอย
เอาไปนู่นแล้วนี่หว่าญาติ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แม่ญาติญาติ
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
Ultimate.
มา มา ทำไมไม่เก็บฟิกไว้นะเราเนี่ย หิวคิวอะไรขนาดนั้น เนียนได้ไหมวะ
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ไม่น่าไหวโอ้ไปดีกว่าไม่น่าไหวเพื่อนไม่ไหวแน่
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
ตกใจนึกว่าจะมาพุ่มนี้ โผไม่ค่อยจะดีนะเอลสูตัวเนี้ยห้ามตายมันห้ามกันได้ด้วยเหรอวะ
จงภูมิใจในตัวเรา
มันห้ามกันได้เหรอ
เหล่านักล่าแห่งแสง
An ally has been defeated.
มันได้เหรอ ตาย
กลับไปหาพระเจ้าของ
An enemy has been defeated.
แกซะ
Onslaught.
ถอย
เอ
Double kill.
อมา กดนิ้วหงิกเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มามีตายเกิดแล้ว
รวมตัว
มีตายเกิดแล้วมาดิ
skill ultimate
ต้องรอคลิปอีกเวฟนึงอีก
พร้อมแล้ว รวมตัว
เทพจริงเลยเฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมือซ้าย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ไม่น่ารอด โอ้ไม่น่ารอดจริงด้วยเปลี่ยนสับของก็ไม่ทันไม่ได้เละไม่ได้จัดของมาด้วยตอนแรก
An ally has been defeated. Shut down. Defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี ถอย
เฮ้ยเขาจะยิงแล้วอ่ะ
Enemy onslaught.
ตายซะตายซะมาทำไมตายซะ
Shut down.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
โหแม่งยิงโคตรแรง
super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
มันไม่เก็บดูดไว้เพื่อน มันยิงไม่เข้าป้อมโหเอ้า
You have been defeated.
ใช้ไปแล้วเหรอไม่ได้ดูเลยใช้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยใครครับใครใครใครเล่นไม่ดีครับ
Enemy ultimate.
ป่าหรือเปล่าป่าไม่น่ารักหรือเปล่า
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
นั่นอันตีแล้วใช่ไหมนะ
Shut down.
นั่นอันตีแล้วใช่ไหม
Enemy triple kill.
โคตรเบา
Aced.
ดูครับความพ่ายแพ้เออเนี่ยแหละตรงตามคอนเซปต์คอนเทนต์ของคลิปข้อช่องผมแรงนรกไม่เน้นชนะเน้นแพ้กี่คลิปกี่คลิปกูก็แพ้เมื่อไหร่กูจะชนะเนี่ยถ้าใครอยากมาเล่นกับผมก็ขอกันมาได้เลยนะคอมเมนต์กันมาเลยเดี๋ยวผม add ไปเดี๋ยวผมนัดเวลาเล่นนะผมต้องการเพื่อนด่วนๆไปพักหัว
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.